กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้โหไปแล้วในเกม ฟรีฟาย ว่ามันอีกแล้วหรอก <laughs> โดนโดนเถีย ว่าจะสิได้เล่นเกมเด้อวันนี้ก็จะมาดัน 4v4 แรงนะทุกคนนะ ข่อยก็มื้อนี้ข่อยก็มาเล่น 4v4 อยู่ปยาก็ขึ้นแดงแล้วแม่ว่าเอา เอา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 บอกตรงๆนะข่อยเล่นปืนพกบ่เป็นเอาเอาเอาแตกกูแตกแตกแท้ๆรุ่นนี้แตกแท้ๆหมู่บ่ยิงซอยเบอร์2เฮ็ดหยังอะ เอาเบอร์2ก็มายิง เบอร์2ก็มาซอยกูเนี่ย หักขวาเห็นว่ากันเลย ฝีมือก็สิเป็นจังซี่อะไรตัวเนาะเนาะสุคนเนาะ <laughs> โดนเทียเล่น ข่อยบ่เคยซ้อมปืนพกจักเที่ยนี่แหมมันคือบ่ยิงซั่นเด้เดี๋ยวนี้มันเฮ็ดอีหยัง เอา เอา จังได๋ มันขึ้นแดงมาได้จังได๋ เอา มันค้างติเบ้ยมีการเชือดคอใส่ข่อย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยว มึงชนะหมู่กูตาเดียวก็พอมึงบ่ต้องชนะอีกโอเคบ่เพื่อนมึงเชือดคอใส่หมู่กูติ <laughs> ขึ้นหลังคากันนะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปืนข่อย ฟ้ามัดมันต้องขึ้นหลังคาละ ต้องใส่แผนนี้ <laughs> แผนยิงไกลแน่ จ๊ะเอ๋ ลมทวน บ่เป็นหยังวะตัวนี้มั้ยตัวนี้มั้ย เขาหัวต้มหน้าต้มหน้าต้มหน้าต้มน้ำหนาต้มน้ำหนาหมู่ข่อยก็ล้มตัวนึงหมู่ข่อยก็บ่มาซ้ำให้นะเนาะซ้ำให้ก็ดูซ้ำให้ก็ดูเพื่อน ชุบกันก็ได้คันข่อยสิจอบอยู่ไกลเด้อเพราะบ่มีปืนสัตว์ ป๊าดแปะแตกเด้อน่ะแปะแตกเด้อน่ะถ้าบ่มีไอ้วอนมึง เหลือสองตัวเหลือสองตัว เฮ็ดจังได๋ดีวะลงก่อน ซอยหมู่ก่อนเหลือตัวเดียว 2-1เพื่อน 2-1เฮาต้องสู้มัน ว้าวอีหยัง กูอยากว่าของมาแล้วตอนนี้ก็ 1-1 ตามกันมาติดๆบอกแล้วว่าที่มันต้องชนะแค่เจ็ดเดียวพอ เฮ้ยเพื่อนเอาปืนนี่ก่อนสุดยอดเลยนะสองกระบอกมันต้องสองกระบอกเวกเตอร์เนี่ย ไปน้ำมัน ไปน้ำมันน้ำมันเอ้ยขวามือขวามือมีขวามือมียาพลาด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 แผลแผลแผลลม ขอปั๊มยาก่อนนะทุกคน ลมแล้วนี่แล้วนะละมู่ข่อย ตายละมู่ข่อยผู้หนึ่งเดี๋ยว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 อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เจ๊เจ๊ ล้มไปแล้วแตกแตกจ้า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  ผมยาก่อนเดี๋ยวอย่าฟ้าวหลายสูนั่น บักโอโอโลโอโลเก้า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 ยังบ่นี่ หืมไอ้เจ้าวัวมึงติดนั่นหัวลั่นแปงแงงมาหล่นนะแต่จะเอ๊ะมึงมาเห็นกูตี ว้ายซ้ำมันก่อนเหรอวะตอดตาย <laughs> ตอดว่าสั่นเสียงซ้ำฮะ เหลือตัวเดียวหมูเห็ดยิงลงโอ้ยเห็นแต่ดักไว้เห็นแต่ดักตึ๊ดโอ้ย เอามันเพื่อนเอามันเอาก็ลุกก็ล้มอีกแล้วเศร้า เศร้า เสียงปืนข่อยไหม โอ้ย กูอยากหัวเด้ ก็นะ2-1ไปแล้วนะนะ2-1ไปแล้วนะนะก็สิว่าก็คือตามสิบอกอะนะให้มันชนะแค่ตาเดียวก็พอนะให้มันได้ใจแค่ตาเดียวก็พอนะคือปืนพกอะนะเล่นบ่เป็นอะนะปืนพกนะนะโอเคบ่ โอเคนะอ้าวหมูกับขาอ่อนไงให้เข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาในนี่เห็นบ่เข้ามา ซุบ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  ซุบก่อนซุบก่อน ซุบไก่สกัด ก็ปั๊มยาก่อนโอเคหมูเปิดบาเรียกันนะยา ยายายาบ่ทันแต่งกับยาทันแต่งกับยามึงยังมาสอดรอดีแท้ ผู้ใดปั๊มยาอยู่นี่ตายสมหนะ ซ้ำให้แน่หมูซ้ำให้แน่หมูเอาหมูก็ล้มอีกโอ้ยซ้ำมันก่อนละวะเออเดี๋ยว2-2 2-2แล้ว2-2แล้วเดี๋ยวขอปั๊มยาข้าวก่อนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อย่าเพิ่งจอบร้อยดากข่อยเด้อ เสียวอยู่เด้อ <laughs> เสียวอยู่เด้อบอกว่าให้มันตายให้มัน
ห้องหนึ่ง
ชนะแค่ตาเดียวพอ
เกาะข้ามอะมีตัวหนึ่งนะ อยู่ห้องหนึ่งอะมีตัวหนึ่งนะ
โอเคสิกแลต ไป
อ๋ออีกไกลละไกลละ
อ้าวผู้ใดนี่ ปืนเห็นแต่ปืนโพกผนังเขามา
สวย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 
ตายไปซะเจ้าตายไปซะเฮ้อเอาแน่หมู <laughs> หมูขาอ่อน <laughs> หมูขาอ่อนอีกแล้วเออตั้งไอ้วัวไว้รอนะปัจจุบันนี้เห็น มาแล้วไวๆมายิงมาสมหน้าบอสมหน้าบอดีว่า skill นี่แตก skill นี่ดีเว้ย บาหลอกบาเลียกลมๆนี่ไหมเสียอย่างเดียวมันมาเลียน้ำตัวคนว่ะเซ็งว่ะเสียอย่างเดียวเลย ไปนำมันไปนำมัน3-1แล้วต้องชนะละต้องชนะละละเพราะชนะกับบ้าแล้ว ตรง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 จ้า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 โอ้ยตั้งไอ้จะว่าหลัดเฮ็ดอย่างเพื่อนข่อยกำลังยิงมันอยู่ เฮ้อดึงระเบิดไป ดึงน้ำแน่ดึงน้ำแน่มีสองหน่วยเจาะ เจาะกูมาสั่ง ไอ้วอแท้เนาะเฮ้ยก็อย่างหัววัดผันเมียนอาจารย์มาทำไม อาจารย์ไปละอาจารย์เอาความตะกูมันยิงจากไหนอ๋อมันอยู่ในหันอยู่ในวอมันอยู่ในโซวอมันอยู่ในโซวอ ยิงยิง อาจารย์ยิงลม ยิงลมลมแล้วเหลืออยู่สองตัวเลี้ยไปแล้วโอ้มูยิงลมไปแล้วโอเคซิกเลตซ้ำให้เด้อตัวลมใช้อีกตัวนึงนี่แต่เอานี่แต่ปะ เหลือตัวเดียว ฝันจะเป็นจริง 3-1 ยังไงก็ชนะอยู่แล้วแน่นอน <laughs> ไป ใจละตั้งนี้เต เอาเนี่ยเอาเนี่ยมูข่อยลมโอ้ตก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 โอ้ยตายโอ้ ตายมากู <laughs> เพื่อนมันสิแตกแล้วมัน โอ้โหแก้วเลยวะแก้ว <laughs> เรียนโดดโดดดองว่าโดดตกดองอันนี้ว่าแมวกันนะศูนย์อย่างว่าว่าเฮ้ย MVP ก็แดง6ดาวได้นะทุกคนนะดันขึ้นมาซุ่มมานะทุกคน <laughs> ขาจีเป็นตัวป้าสุดยอดเลยว่ะโดนเทียนเหรียญกับมวนอยู่ตัวนี่ไหมโอเคนะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายที่รับชมรับเบิ่งขอบคุณหลายที่เบิ่งคลิปก่อยบ๊ายบายหลังนะจุ๊บๆ